มีเพชรพุทรายังติดฟันอยู่
อืมแข็งเลย
อืม
เคี้ยวไปในฟันแตกเลย <laughs> มันบดได้ไงบดได้เนาะ
ใช่
มันปกติมันไม่ละเอียดแบบนี้หรอกเราพ่นออกได้
เรือ
อืม
อันนี้มันละเอียดเกินไง
เดี๋ยวนี้มันละเอียดเกิน
ละเอียดจริง
มันพ่นกับพอกระเทินน่ะเนาะ
ถึงว่ามีปัญหาเรื่องรถไอ้นี่แจ็คถึงไม่มาใช่ไหม
ใช่
เออถ้างั้นมาแล้วไอ้แจ็คอ่ะ
เสนอตัวแล้วเนาะ
อืม
อายนะอาย
ไปนู่นก็ขอตังค์พระอาจารย์ไปด้วยไม่ใช่นี่ค่าน้ำมันน่ะ
ขอค่าน้ำมันเดี๋ยวเบิกมันแล้ว
ต้องเบิกแน่แหละเนาะ
เราทำเรื่องเบิกกัน
เราทำเรื่องเบิกมั่งไม่ได้นี่คุยยาวันหลัง เนาะคุยยา
มามาแล้วเนาะ
ค่าน้ำมัน
เนาะเบิกได้ไหมคุยยาทำเรื่องเบิกได้ไหม
โอ้ยอย่างหนึ่งนี่ไม่อยากจะให้เอา กับพี่น้องห่วงอยู่ทุด ทักอะไรดอก เขาส่งข่าวสารนี่ถ้าว่าไม่ได้ขโมยให้ดิไม่ได้ให้ตรงนั้นน่ะ ถ้าซานางไม่ให้ก็เราไปให้แต่พวกนั่นน่ะ